สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะคุณครูเลน
อ่า สวัสดีค่ะคุณครูหมิว วันนี้เรามีกิจกรรมการทดลองเรื่องอะไรคะคุณครูหมิวมาฝากเด็กๆค่ะมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ
ค่ะ หมุดลอยน้ำค่ะ
มีอะไรคะคุณครูหมิว
มีคลิปนะคะเด็กๆคลิป
อ่า
นี่ค่ะคลิปจะมีหลากหลายสีนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีหมุดด้วยค่ะ อันนี้เรียกว่าหมุดนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ด้านนี้แหลมนะคะ แล้วก็ด้านนี้เหมือนล่มเลยนะคะ
คลิปนะคะ
คุณครูแหม่มนะอ่านะคะ
อืม
ทีนี้เราจะทำยังไงต่อคะคุณเลน
นี่ทำไมครูแหม่ม อ่าเราลองหาวิธีการนะคะทำยังไงก็ได้นะคะ ให้หมุดและคลิปมันลอยอยู่บนผิวน้ำได้นะคะ อ่าเราลองดูนะคะ เริ่มเลยค่ะคุณครูหมิว
อ่า เดี๋ยวคุณครูหมิวลองทำนะคะว่าจะลอยไหมอ่า
คุณครูหมิวคะหมุดนี่ก็คือหมุดหมุดธรรมดาเลยใช่ไหมคะไม่ต้องใส่สีอะไรใช่ไหมคะ
อ่าพร้อม หมุดธรรมดาก็ได้ค่ะ
หมุดธรรมดา
หมุด
อ๋อ
ค่ะ
สีก็ได้ค่ะนะคะหรือคลิปสีก็ได้ค่ะนะคะ
แล้วแต่ค่ะ
อ่ะลองดูนะค
อ้าวของ
อ่า
ะ
ครูหมิวไม่ลอยค่ะ
เดี๋ยวลองของคุณเหลนนะคะมาค่ะ
คุณเหลนเดี๋ยวคุณครูเหลนก็ได้แล้วค่ะ
ไม่แน่ค่ะอ่า
อ่า
อย่างเดียวค่ะ
ยังไงคะในการให้คลิปลอยน้ำ
นะคะ อ๋อ เราต้องพยายามนะคะ น้ำเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าแรงตึงผิวอยู่นะคะ มันจะมีโมเลกุลหลาย
ค่ะ
ๆ อันเนี่ยนะคะ รวมตัวกันอยู่นะคะ ถ้าเราวางค่อยๆนะคะ ค่อยๆ ปล่อยนะคะ คลิปมันก็จะสามารถลอยน้ำได้ แต่ถ้าเราปล่อยลงไปแรงๆไอ้แรงตึงผิวนี่มันก็จะกระจายออกใช่ไหมคะ สิ่งของมันก็เลยจมลงนะคะสำหรับ
ต้องค่อยๆวางใช่ไหม
เรื่องหมุดลอยน้ำค่อยค่อยวางแล้วก็ฝึกให้เด็กๆเนี่ย มีสมาธิด้วยนะคะ
มีสมาธิ ค่ะ
อ๋อ
นะใช่นะคะ
ลองดูหมุดนั่งไหมคะ
ลองดูหมุดเลยไหมคะ
ลองดูหมุดอ่ะโหเสี่ยงมากเลยนะคะ
อ่าคุณเหลนลองลง
หมุดนี่เสี่ยงมากเลยนะเดี๋ยวคุณครูน้ำมนต์ลองก็ได้นะคะ
ต้องระมัดระวังใช่ไหมคะ
โอ๊ย
เนี่ยนะคะ จะหมุดจะยากค่ะจะจมนะคะ
ไม่ไม่ไม่มันมันมันจะไม่จมค่ะ
ใช่
อ่าลอง
นะคะอ่า ตัวต่อไปนะคะคุณครูนะ
ต้องให้น้ำนิ่งๆก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น้ำต้องนิ่งด้วยนะคะ
แล้วก็เด็กๆต้อง
นะ แล้วก็วางเบาๆนะคะ
มีสมาธินะคะ
อืม
ใช่ไหมคะคุณเลน
มือเราต้องงอไว้นะคะจมค่ะ
เบา
ถ้าอย่างเงี้ยคือจมค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเอาตรงฝั่งแหลมจิ้มลงไปจะลอยไหมคะหรือว่าเราต้องใช้
เอาลองลองเราลองก็ได้ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะหงายนะคะ ให้ลอย เพราะน้ำมันจะเข้าไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่านะคะ
อ๋อค่ะ
หรือจะวางวิธีนี้ก่อนนะคะ ค่อยปล่อยลงไป
สังเกตไหมคะว่ารอบๆหมุดลอยน้ำหรือก็คลิปลอยที่ลอยน้ำได้เนี่ย จะมีลักษณะ
อืม
นะคะ นูนๆขึ้นมาเนี่ยค่ะ คือแรงตึงผิวของน้ำ
เขาเรียกว่าแรงตึงผิวค่ะ
ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะคุณแหม่มเห็นแล้วค่ะคุณคุณน้ำมนต์จะเป็นเหมือนแบบ
ๆใช่ เหมือนเหมือนมันเป็นนูนขึ้นมาเนาะคุณแม่
ยังไงอะ อ้าวเหมือนเหมือนใช่ค่ะเหมือนนูนขึ้นมาแต่ว่าหมุดเราเนี่ยจะจมไปนิดนึงแต่ว่ามันมันจะมี
เออ
อ่า
ความนูนออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่ใช่
คลิปหนีบกระดาษก็เหมือนกันค่ะคุณครูหมิวค่ะลอง
ค่ะใช่
แต่พอสัก
ดู
ใช่
พักหนึ่งมันก็อาจจะจมลงไปด้านล่างได้นะคะ
อ๋
เพราะแรงตึงผิว
อ่าเพราะแรงตึงผิวมันถูกแยก
อ
ค่ะ
ออก
อ่ะพี่น้ำมนต์หย่อนอย่างนั้น
น่
อ่า
เล่าเทคนิคการทำให้มันลอยมาให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ
อืม
อ่ อ่ะนะคะสำหรับกิจกรรมนี้เด็กๆลองบันทึกผลนะคะ แล้วก็วาดรูปส่งมาให้คุณครูกับเพื่อนๆดูในห้องไลน์ด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ แล้วพบกันกิจกรรมหน้านะคะ คุณครูหมิวสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ